มันมีเหตุ มันไม่มีอะไรไร้เหตุไร้ผล มันเป็นเพราะบทสวดก็ไม่ใช่เป็นเพราะหลวงปู่ไม่ใช่ มันเป็นเพราะเราเอง
เจ้าค่ะก็คือจะโทษใครไม่ได้ให้พิจารณาด้วยใจที่เป็นกลาง
ต้องพิจารณาตัวเองเป็นหลักแล้ว
เจ้าค่ะหลวงหลวงตาแล้วถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าเราวุ่นวายกับการงานธุรกิจการงาน เราไม่สามารถสวดได้จริงๆ
ไม่มีทางอะ เพียงแต่เราห่างบ่อยๆมันก็เกิดการ บันทึกบ่อยๆเราก็บันทึกทั้งงานบันทึกทั้ง จักรพรรดิพร้อมๆกันไป ทีนี้อายุเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันแก่มากขึ้นเนี่ย มันก็เบนมาทางจักรพรรดิมากขึ้นมากขึ้น เพราะเราอายุมาก อายุมากขึ้นนะเราก็ต้องเตรียมตัวตายแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
หลักใหญ่เลยคือตายแน่นอนนะ เราก็จะ ฝึกแน่นอนนะตอนเขาไม่ให้ทำงานนะแก่เขาไม่ทำหรอก เราจะรู้ว่าตายแล้วจะไปไหนไง จะเกิดดีหรือไม่เกิดดีอ่ะ การจะเกิดไม่เกิดมันมีกำลังใจท่านบอกกำลังบุญนั่นแหละ